สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีเถาะนะคะ มาดูกันนะ หัวข้อนี้คือชีวิตคุณจากนี้จนถึงสิ้นปี 68 จะเป็นยังไง จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ จากนี้เนี่ยก็คือจากวันที่คุณฟังคลิปนี่แหละนะ มาดูกันเลยนะคะ ปีเถาะปีกระต่ายมาดูเป็นแบบ 12 นักกษัตริย์กันบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ไปดูควบคู่กับในแบบ 12 ราศีที่แม่หมอทำไปแล้วเนาะนะคะ บางทีมันก็อาจจะแตกต่างกันบางแง่มุมแบบนี้นะคะ ก็ดูผสมผสานกัน มาดูกันนะคะ ขอพลังงานคนที่เกิดปีเถาะกันเลยนะคะ ปีกระต่ายนั่นเองนะ มาดูกันนะคะชีวิตนะคะ หรือว่าดวงของชาวปีเถาะนับจากวันที่ฟังคลิปเลยจนถึงสิ้นปี 68 นะ อีก 3-4 เดือนเนาะ จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มาดูกันมาเปิดดวงชาวปีเถาะนะคะ ใบแรกเป็น2คทา คิงถ้วยนะคะ 8 ถ้วย โอเค 7 ถ้วยนะคะ โอ้ยไพ่ถ้วยเยอะมากนะ แล้วก็เดอะสตาร์โอเค นะ 10 เหรียญ 8 เหรียญ 4 ถ้วย ถ้วยเยอะมากจริง The Fool นะคะ เอา Devil นะ มาดูกัน อย่าเพิ่งฟุ้งซ่านนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวปีเถาะเหมือนกับว่าตอนนี้กิเลสหนาไปหน่อย อยากนั่นอยากนี่นะ อยากหลุดพ้น อยากจะไปจากที่นี่ บางทีบางคนเป็นแบบนี้นะ อยากจะหลุดไปจากตรงนี้สักที อยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วเดินหน้าไป อยากจะเซตศูนย์ใหม่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นภาระคาราคาซัง บางครั้งมันเป็นอารมณ์เนี้ยนะคะ อยากที่จะมองหาโอกาสใหม่ๆนะ เบื่อเซ็งจับจด มันเป็นภาวะของคนฟุ้งซ่านด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวปีเถาะที่แม่หมอมองเห็นเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามันอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตซะเหลือเกินนะ ตัวคุณเองกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ การที่จะเริ่มต้นค้นพบอะไรใหม่ๆ การสื่อสารหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องโลกออนไลน์นะคะ บางคนจะทำเรื่องโลกออนไลน์นะ การสื่อสารช่องทางใหม่ๆ หรือใดๆก็ได้เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะคะกำลังเตรียมมองหาต่อยอดอะไรบางอย่าง มันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเจรจาต่อรองการที่จะสานสัมพันธ์ หรือการที่จะเข้าสังคม หรือการที่จะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณกำลังมองหาโอกาส แล้วก็วิสัยทัศน์ของคุณหรือช่องทางใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าอารมณ์คุณยังไม่นิ่งนะ สถานการณ์อารมณ์ของชาวปีเถาะยังไม่นิ่ง สามารถปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หวั่นไหวได้ตลอดเวลา มันเป็นภาวะของความหวั่นไหวนะคะ มันไม่ค่อยที่จะเสถียรหรือว่าคงทนถาวรสักเท่าไหร่นักนะ เดี๋ยววันนี้เป็นอีกแบบ พรุ่งนี้เป็นอีกแบบ มะรืนอีกอย่างหนึ่งก็ได้ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ศิลปิน มันเป็นลักษณะนั้นนะคะใจคิดอยากจะ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปแบบนี้แต่มันเป็นลักษณะของอารมณ์ชั่ววูบหรือกิเลสนะกิเลสคือความอยากอะไรอย่างเงี้ยนะต้องระวังการคิดผิดทำผิดไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวปีเถาะเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะตัวคุณอยากเซตศูนย์อยากเริ่มต้นอะไรใหม่เต็มที่ละบางคนอยากจะใช้จินตนาการนู่นนี่นั่นแต่ระวังจินตนาการไปในทิศทางที่มันไม่ดีด้วยนะคะใช้จินตนาการในทางที่ผิดศีลผิดธรรมแบบนี้อันนี้ต้องระวังนะคะเพราะสิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้นเนาะ การคิดจินตนาการหรือการที่จะทำอะไรเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ถูกหลักศีลธรรมหรือไม่ได้ถูกกฎเกณฑ์กฎระเบียบกฎหมายสักเท่าไหร่มันเป็นแบบนี้เลย นะแต่ถามว่าดวงของคนปีเถาะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่มีจินตนาการอยู่แล้วล่ะนะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีพรสวรรค์อย่างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันเปลี่ยนแปลงง่ายมันไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะวันนี้คิดจะทำพรุ่งนี้ไม่ทำอีกละ มันเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะแล้วคุณก็เป็นคนที่ ทบทวนตัวเองหรือว่าเขาเรียกอะไรนะสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้ตลอดเวลาเนะมันเป็นแบบนี้มีความหวังใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลานะดวงค่อนข้างโดดเด่นนะสำหรับปีเถาะนะนับจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะโดดเด่นมีประกายมีแสงอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น นะคะ สามารถที่จะใช้ศิลปะศิลปิน อะไรนะความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเองน่ะ เอามาให้เป็นประโยชน์ได้สร้างผลประโยชน์ได้สร้างความเด่นดังและมีชื่อเสียงสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองได้นะคะช่วงนี้เราก็ทำโพสต์ลงโลกออนไลน์ไปเลยจะเป็นอะไรที่ดีแล้วเหมาะกับคุณมากๆในช่วงนี้ นะแล้วก็จะหาเงินได้ด้วยนะคะแม่หมอบอกเลยการเงินดีนะการเงินมี10เหรียญมี8เหรียญขึ้นมานะคะแต่ติดตรงไหนรู้ไหมติดตรงที่ไม่ค่อยทำนะติดตรงที่ไม่ค่อยทำเป็นลักษณะนั้นที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละแต่ถ้าทำเมื่อไหร่ขึ้นมาลงมือทำเมื่อไหร่ขึ้นมารวยเมื่อนั้นมีเงินเมื่อนั้นยิ่งทำยิ่งได้ชาวปีเถาะเนี่ยยิ่งทำยิ่งรวยเพราะฉะนั้นจะหาโชคลาภฟลุกๆแม่หมอมองว่าอันนี้มันเป็นลักษณะที่มันต้องทำเนาะในรอบเปิดเซลติกนะแต่ยังเปิดไพ่ไม่หมดนะคะเดี๋ยวไปดูอีก2สำรับสุดท้ายว่า จะพอมีโชคลาภลอยบ้างไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่รอบนี้ที่เปิดมาเนี่ยมันยังเป็นลักษณะที่ว่า อุปสรรคของคุณก็คือการลงมือทำนั่นเองนะคะ ได้แต่มองหาโอกาสได้แต่มองดูนั่นดูนี่คิดโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่แล้วก็หันหลังให้กับโปรเจกต์แล้วก็เป็นประมาณเบื่อเซ็งไม่ทำดีกว่า มันเป็นอารมณ์นั้นน่ะนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะการงานก็มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะติดอยู่อย่างเดียวคือลงมือทำนะคะเงินก็จะมาเงินก็จะมางานก็จะมานะคะมันเป็นลักษณะนี้ได้นะในเรื่องของความรักไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะแยะเลยมีตัวเลือกเยอะเหรอ แต่ตัวคุณเองกำลังมองคนทางไกลนะคะ มันเป็นลักษณะนั้นสื่อสารทางไกลติดต่อกับคนทางไกลแบบนี้นะแต่ถามว่าตัวคุณเองมี มีตัวเลือกเข้ามาไหมมีแต่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณอาจจะเป็นลักษณะของการเบื่อคนหลายๆคนก็ได้คุณตอนนี้เหมือนคุณโฟกัสใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันยังโฟกัสไม่ได้แม่หมอมองว่าถัดไปจากนี้อีกเดือน2เดือน3เดือนคุณจะโฟกัสใครคนใดคนหนึ่งแล้วสื่อสารอยู่คนเดียวในขณะที่ถามว่ามีคนคุยกับคุณเยอะแยะไหมมีนะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะที่คุยกับคุณเยอะแยะมากมายที่คุณคุยด้วยอะ นะคะแต่เหมือนกับว่าหลังจากนี้เดี๋ยวคุณจะไปโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่ง ในเรื่องคนโสดเนาะ มันเป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่าถึงแม้คุณจะโฟกัสคุยกับคนใดคนหนึ่งจิตใจของคุณยังอยากที่จะเริ่มต้นหรือว่าหนักแน่นชัดเจนเลยไหมไม่นะคะมันเหมือนในใจของคุณคุณยังอยากอิสระอยู่คุณชอบความอิสระคุณชอบ จริงๆเป็นคนมีความเป็นเจ้าชู้เนาะมันเป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะเจ้าชู้ลักษณะไม่อยากยึดติดหรือผูกพันผูกมัดหรือให้ใครมาผูกมัดคุณคนใดคนหนึ่งไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนโสดจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แม้แต่คนมีคู่นะในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ไกลกันไหมบางคนอยู่กันคนละที่อีกคนหนึ่งอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้ห่างกันแต่ถามว่าสื่อสารกันอยู่ไหมสื่อสารกันอยู่นะคะแต่ก็ต้องระวังมันมีเดวิลขึ้นมาแล้วติดกับไพ่7ถ้วยนะคะคนใดคนหนึ่งอาจจะ เริ่มมีตัวเลือกนะคะเริ่มมีตัวเลือกเริ่มมีคนคุยเพิ่มอะไรแบบนี้ นะก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะกรณีสำหรับคนมีคู่มันเป็นแบบนั้น นะสุขภาพบ้างนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคุณจะเยียวยาจิตคุณจะเยียวยาตัวเองได้เร็วอยู่แล้วนะจะเป็นอะไรอ่ะถ้าเป็นอะไรอ่ะประมาณนั้นนะคะแต่มันจะมีบ้างแหละอาจจะเป็นไม่หนักหนานะคะปวดคอบ่าไหล่แบบนี้นะ จะเป็นลักษณะปวดเนื้อปวดตัวเนาะ นะนอกนั้นยังไม่ค่อย เห็นอะไรมากนะคะ เป็นลักษณะนี้แหละคอบ่าไหล่ ตามข้อตามหัวเข่าข้อเท้าหลังหลังด้วยนะก็ประมาณนี้นะคะที่จะเจ็บปวดเจ็บป่วยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรบ้างมาดูกัน มาดูซินะชีวิตของชาวปีเถาะจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี68จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะคะ มนตรีนะคะโอ้สุดยอดใบแรกเปิดมาก็สวยเลยละกาใช่อันนี้เป็นลักษณะของชาวปีเถาะอยู่แล้วรักสวยรักงามนะคะ โชคดีพาณิชย์นะคือมหัทโนนั่นเองนะเป็นไพ่มหัทโนคือความร่ำรวยเห็นไหมนะแต่มันต้องทำนะคะแต่มันต้องลงมือทำมาตานะ มาตาถ้าเป็นคนไอ้นี่ก็คือการเริ่มต้นพระราหูมาอีกแล้วเห็นไหมก็เปรียบเสมือนเดวิลนั่นแหละนะ ชาวเถาะนะคะต้องระวังนะการผิดศีลผิดธรรมหรือทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะหรือการถูกอิทธิพลมืดครอบงำหรือใดๆก็ตามนะมันเป็นไปได้ นะมันเป็นไปได้นะการทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ ดวงของคนปีเถาะนะคะ จากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณจะได้รับการสนับสนุนมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพใดอะไรใด ๆนะคะ เรียกว่าพื้นดวงดีอ่ะพื้นดวงมันสบายนะมันไปได้เรื่อยๆ มันจะทำอะไรมันมีคนสนับสนุนทั้งนั้นน่ะแต่ติดที่ตัวคุณเป็นยังไงไม่ค่อยอยากจะทำนะคะ มันเป็นลักษณะนั้นคือทำแต่ทำไม่จริงจังอ่ะมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณทำจริงจังเมื่อไหร่แม่หมอจะบอกเลยว่าโอกาสรวยมันไม่ยากเลยสำหรับคุณนะช่วงนี้อาจจะแต่งตัวเก่งแต่งตัวสวยหล่อหน่อยตกแต่งประดับมากหน่อยอะไรแบบนี้หลงตัวเองนะออกแนวหลงตัวเอง มันเป็นลักษณะนั้นนะคะการเงินการทองมันดีขึ้นชื่อเสียงมันดีขึ้นคือมีคนนิยมชมชอบเยอะไงนะจากนี้ไปถึงสิ้นปีมันเป็นดวงเสน่ห์นะเป็นดวงเสน่ห์ที่เยอะมากๆนะสำหรับชาวปีเถาะนะคะ ก็เป็นไปได้แหละนะอาจจะมีแบบ หลงตัวเองบ้างหรืออะไรบ้างแบบนี้นะคะ นะบางคนมีเกณฑ์มีลูกได้ด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์มีลูกนะการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะสำหรับคนโสดเลยเนี่ยก็จะมีผู้หญิงนะมาเอาใจใส่ดูแลอุปถัมภ์ส่วนใหญ่นะคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์จะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นลักษณะนั้นแต่อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมแม่หมอเตือนอีกแล้ว มาดูกันต่อนะคะ ชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงนะ ปัตตนิ ฉลู พระอังคาร มะโรง อัตตะโอเคนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ทันจิตตัวเองอะหรือเจริญภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะคะแล้วไปติดกับไพ่ราหูด้วยเนาะนะอันนี้ก็คือสิ่งหรือวิธีแก้นั่นเองนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ การที่เรามีสติเนี่ยนะคะ กิเลสหรือว่าสิ่งที่เราคิดผิดทำผิดมันจะดับไปนะ เมื่อไหร่ที่มีสติเนี่ยอาการหลงอาการอวิชชาเนี่ยมันก็จะดับไป มันเป็นลักษณะนั้นดูภาพนี้นะคือการนั่งสมาธิการเจริญภาวนาเนาะเจริญวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้เป็นต้น นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกอยากให้คุณทำ นะเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองไม่ให้ทำอะไรที่มัน ไม่ดีขึ้นมา มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ ระวังความใจร้อนนิดนึงนะ พอมันมีอำนาจแต่ของคุณมันจะเป็นลักษณะที่ดวงค่อนข้างดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนแล้วคุณโตเร็ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานใดหรือใดๆก็ตามอ่ะมันโตเร็วมันมีคนสนับสนุนมันมีแบล็คดีนะ ปีมะโรงเนี่ยมีมะโรงขึ้นมาด้วยนะมันบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำอำนาจ ความสง่างาม ชื่อเสียงมันมาหมดแบบนี้ แต่ตัวคุณต้องใจเย็นนิดนึงระวังเรื่องการปะทะการต่อสู้การฟาดฟัน หรือสงครามเนาะถ้าใครเป็นทหารเนาะก็ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่จะโตไวจะเด่นจะดังไวเนี่ยดวงมันดังดวงมันเด่นดวงมันใหญ่โตมันเป็นแบบนี้แต่ต้องใช้ความอดทนที่มากหรืออีกมุมหนึ่งไพ่อยากจะบอกคุณว่าต้องใช้ความอดทนนะคะกับอารมณ์สิ่งที่มายั่วยุแบบนี้นะคะแล้วคุณจะอยู่ได้อย่างสงบสุขลงตัว มันต้องใช้ความอดทน นะ แล้วก็ ความนิ่ง ความนิ่งแล้วก็ระยะห่างนะแบบนี้เป็นต้นนะคะ คนมีคู่ก็เหมือนกันนะคะอาจจะมีระยะห่างกันแบบนี้นะต้องใช้ความอดทนนะคะและความเชื่อใจอ่ะมาดูกันต่อนะ ชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะมาดูกัน ขาน อมิตรยู ทาสา ทักทิน โอ้ยะมะขันนะคะไว้ใจใครไม่ได้นะในช่วงสิ้นปีเนี้ย ครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ เพื่อนไม่ดีนะคะระวังเจอมิตรไม่ดีที่จะมาทำให้คุณเกิดความเสียหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเขาเรียกอะไรนะ มีสตินะมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะแล้วก็ทำงานจะได้ไม่ผิดพลาดด้วยนะแล้วอีกอย่างเนื้อคือช่วงครึ่งปีหลังก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดนะ มีโอกาสที่จะผิดพลาดมีโอกาสที่จะถูกตำหนิติเตียนได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ไพ่บอกนะก็คือสติตัวสตินั่นเองนะจะช่วยแก้ทุกๆปัญหาเลยที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นลักษณะนั้นนะคะ มีทักทินขึ้นมาบางทีก็คือเรื่องเสียเงินเสียทองได้นะคะ มีเหตุที่จะต้องเจอความยากลำบากอาจจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายด้วยระวังการเจ็บป่วยนะคะระวังการเจ็บป่วยเนาะใบมันมีใบ อะไรนะ The Star ขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังการเจ็บป่วยโดยเฉพาะช่วงล่าง นะช่วงล่างอาจจะต้องรับการรักษาตั้งแต่เอวลงมาเลยนะคะตั้งแต่เอวลงมาเลยนะอาจจะต้องการรับการรักษาแบบนี้เป็นต้น นะคะ นะก็จะลำบากหน่อยมันเป็นภาวะของความยากลำบากนะ เป็นลักษณะนั้นนะมันเกี่ยวกับการต่อสู้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวนี่เหมือนดูดวงให้ทหารเนาะแต่มันขึ้นอย่างนี้จริงๆนะและเป็นไพ่นักต่อสู้ขึ้นมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะต้องระวังนะเดี๋ยวมันไม่งั้นมันจะทำให้เกิดความยากลำบากแล้วก็ยมขันเนี่ยมันคือ พาให้เสียหายนะคะจิตใจร้อนรุ่มเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คืออย่างที่บอกมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแบบนี้ก็ได้ก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วนะคะคือการสร้างสติของให้กับตัวเองขึ้นมาเนาะ มาดูกันต่อนะคะชีวิตคุณจากนี้จะเป็นยังไงอีกมา กัมมะ ปราสาท มูละ ชวด อุตสาหะ ต้องพยายามนะคะ ต้องใช้ความพยายามที่มาก เพราะสิ่งที่เห็นมันเหมือนกับว่ากิเลสแรงอ่ะ กิเลสชาวปีเถาะแรงนะ มันชอบดึงไป ให้เราไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ ให้เราขี้เกียจบ้าง ให้เราอะไรบ้างแบบเนี้ย นะคะ แล้วพอดึงไปทางนั้นมากๆนะ งานผิดพลาด งานไม่สำเร็จ งานไม่ทำ มันเป็นลักษณะนั้น แล้วก็จะเกิดอาการ แล้วก็จะโดนตำหนิติเตียนไง หรือว่าจะมีปัญหา มีความเดือดร้อนเข้ามาในชีวิตได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ ตั้งใจทำงานให้มาก เพราะดวงคุณกำลังดีกำลังขึ้นนะคะ ถ้าตั้งใจทำช่วงนี้ไม่ว่างานอะไรเข้ามาก็ทำไปนะ คุณมีโอกาสรวยจริงๆนะ คุณมีโอกาสได้ทรัพย์สินบ้านที่ดิน คอนโด โรงงานรถหรืออะไรอะที่คุณอยากได้ที่คุณต้องการ คุณดูนะมีไพ่ปราสาทขึ้นมา หมายถึงความสมความปรารถนาการประสบโชคดี ความยิ่งใหญ่บุญกุศลหนุนหลัง คุณดูนะกองเงินกองทองขึ้นมาเพียบเลย นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวชาวปีเถาะเองช่วงนี้ก็คือสมองปราดเปรื่องอ่ะเขาเรียกปราดเปรื่องปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวมากๆ เพราะฉะนั้นใช้ตรงเนี้ย มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ สมองสั่งการแต่กายไม่ทำเข้าใจปะคือสมองมันปราดเปรื่องมันจะคิดอะไรก็ได้ มันสำเร็จหมด คิดอะไรก็ดีไปหมด แผนการดีไปหมด แต่มันไม่ค่อยทำมันติดตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอก ถ้าไม่ทำก็คือทุกอย่างมันก็จะ เดือดร้อนนะ แล้วก็มีสติด้วย ภาคเพียรนะ ไพ่ใบนี้คือความภาคเพียรหรือความพยายามหรืออดทนอุตสาหะเอาใจใส่ในงานที่ทำแบบนี้ กัมมะอ่ะมาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน ใบที่52 89 51นะคะ47แล้วก็ ใบที่70นะ โอเคเห็นไหมอารมณ์คุณเป็นอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนที่แม่หมอบอกนั่นแหละแล้วเดี๋ยวอารมณ์ก็ดีอารมณ์เหมือนเป็นคนเป็นไบโพล่าเลย เดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้ายสลับสับเปลี่ยนกันรวดเร็วแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนกันที่บอกว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำแล้วอย่าไปทำอะไรฟาดงวงฟาดงาออกหน้าสื่อด้วยนะมันจะเป็นผลร้ายเนาะกับสิ่งที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณโดนตำหนิติเตียนหรือว่า ธุรกิจมันไปต่อไม่ได้งานมันไปต่อไม่ได้แบบนี้แต่ถามว่ามีคนเข้ามาโปรเทคปกป้องคุณไหมมีนะคะเนื่องจากดวงของคุณเป็นดวงที่มีเสน่ห์มากๆนะ ต่อให้ไม่มีคนชอบแต่มันจะมีคนรักอ่ะผิดยังไงก็รักอ่ะแล้วก็สนับสนุนคุณมันเป็นแบบนั้นแต่อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ จะทำอะไรมักได้รับชัยชนะและคำชมเชยอยู่ตลอดนะชาวปีเถาะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดวงดีรีบทำอะไรดีๆเข้าไว้นะอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะ เพราะว่าคนเรามันไม่ได้ดวงดีทั้งชีวิตเนาะมันจะมีจังหวะของมันดีบ้างร้ายบ้างอะไรแบบนี้อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีก นั่งสมาธิมาอีกแล้วทำบุญมาอีกแล้วให้ทานโอ้โหมาติด3ใบเลยอะนะแล้วก็ใบที่32แล้วก็ใบที่73ระวังการมีปัญหาชู้สาวทะเลาะกันเรื่องชู้สาวนะคะ นะอันนี้เกิดขึ้นได้นะคะความที่มันไม่พอนะกิเลสหนาแบบนี้เป็นต้นนะสิ่งที่ไพ่ย้ำเลยเห็นไหมคุณดูนะไพ่นั่งสมาธิชุดขาวชุดขาวทำบุญมา3อันเลยนั่งสมาธิมา2คุณดูนี่ เห็นไหม เพื่อให้อะไรระงับกิเลสนี่ชุดขาวกำลังทำบุญอนุโมทนาบุญนะคะทานศีลภาวนามาให้ครบ สวดมนต์ฟังธรรมมาด้วยนะคะเดี๋ยวไพ่ใบนี้คือคุณจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะให้คุณปฏิบัติธรรมนะนั่งสมาธิ พิจารณา กายใจมากๆนะคะเดี๋ยวปัญญาญาณมันเกิดขึ้นนะคุณจะพิจารณาแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้คุณจะรู้อะไรผิดอะไรถูกอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ บางคนบอกว่าอุ๊ยทำไมฉันจะไม่รู้ทุกวันนี้ฉันก็รู้แล้วอะไรผิดอะไรถูกแต่แม่หมอจะบอกให้เลยนะเวลาไปปฏิบัติจริงๆอ่ะรู้เฉยๆเนี่ยกับรู้แจ้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะมันไม่เหมือนกันเลยนะบางทีเราคิดว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราทำเนี้ยไม่ผิดนะแต่จริงๆมันผิดแต่เราไม่รู้นะเพราะฉะนั้นต้องลองปฏิบัติดูแล้วปัญญาญาณคุณจะเกิดขึ้นเนี่ยดอกบัวมันขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะรู้แจ้งแบบปัญญาญาณเกิดแล้วคุณจะเข้าใจ นะคะให้งดเว้นความชั่วทำแต่ความดีเท่านั้นนี่ไพ่บอกนะคะอนุโมทนาบุญในสิ่งที่คนทำดีฝึกเรียกว่าฝึกเป็นมิจฉาทิฏฐิอะนะคะฝึกเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมิจฉาถ้าเป็นมิจฉาแล้วเราจะคิดผิดทำผิดหมดนะเพราะดวงของคุณมันมีเดวิลขึ้นมันมีราหูขึ้นแบบนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องชู้สาวเรื่องความเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะมาดูกันต่อ5ใบสุดท้ายมา ชีวิตคุณจากนี้ถึงสิ้นปีจะเป็นยังไง โอ้โหหรูหราเชียใบที่36ลุ่มหลงมัวเมามาอีกแล้วนะบวชไปเลย <laughs> ไพ่บอก2ใบสุดท้ายคุณดูนะคะเน้นนะ2ใบสุดท้ายยังจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมอีกนะคะนี่อันนี้การลักษณะของทานบารมีนะการสร้างทานบารมีเป็นเจ้าภาพพระป่ากฐินก็ได้นะการถวายสังฆทานก็ได้อะไรแบบนี้อันนี้คือการบวชเลยนะการบวชการประพฤติปฏิบัติธรรมไปเลยแบบนี้ใต้ร่มกาสาวพัส นะแต่จริงๆแล้วแม่หมอมองว่า ต่อให้เราเปลี่ยนต่อให้เราไปบวชเนี่ยนะมันก็เหมือนเราเปลี่ยนแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะเราต้องเปลี่ยนจิตใจนะสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนจริงคือเรื่องของจิตใจนะคะประพฤติไม่ต้องถึงขั้นบวชก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านแต่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่ จะได้ไปงานบวชเขาก็ได้นะจะได้ไปงานบวชจะได้ไปบุญงานบุญใหญ่นะคะแล้วก็ไปถวายพระป่ากฐินหรือว่าถวายพระไตรอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปทำบุญด้วยแต่อีกมุมหนึ่งคือไพ่บอกให้ทำมากๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ ระวังเรื่องการเสพติดมากๆเลย บางคนเสพติดการพนันนะ ไม่ว่าจะติดอะไรมันจะลุ่มหลงมัวเมางอมแงม เดี๋ยวจะเป็นที่คอรหากับคนอื่นนะคะ โดนด่าว่าโดนดูถูก โดนตำหนิติเตียน โดนนินทาลับหลังแบบเนี้ยนะ ด้วยพฤติกรรมของเราเองนะคะ ด้วยพฤติกรรมของเราเองที่เรา จะโดนคนอื่นเขา ว่านะ มันเป็นลักษณะนั้น นะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์นะคะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ